เปิดภาพล่าสุดของเอ วิทิต แลตอดีตดาวร้ายที่หายหน้าไปนานค่ะ สองภาพปัจจุบันของเอ วิทิต แลตอดีตดาราชื่อดังยุค 90 ที่เริ่มเข้าสู่วงการจากการเป็นนายแบบหลากหลายชิ้น ก่อนที่จะมีผลงานในหนังเรื่องแรก อย่างกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ แจ้งเกิดกับบทบาทของค่าย จนเป็นบทที่โดดเด่นจนถึงปัจจุบัน ควบคู่กับการเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลและฟุตบอลของสตาร์ทีม และการจัดการแข่งขันกอล์ฟ ตอนนี้เขาก็อายุ 50 ปี จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน วันนี้ทางทีมงานก็มีรูปมาฝากด้วยนะคะ เอเป็นนายแบบหนุ่ม ลูกครึ่งไทยอเมริกัน คุณพ่อเป็นชาวอเมริกัน มีพี่น้อง3คน เขาเป็นคนโต สำเร็จการศึกษาจากอนุบาลสงขลา โรงเรียนแผนกบริหารโรงเรียนการโรงแรม เข้าสู่วงการบันเทิงปี 2531 เริ่มจากการเป็นนายแบบ และมีผลงานหลายชิ้น จนเป็นที่รู้จัก เขาแสดงกับสินใจ ต่อมาคุณคิงสมจริงศรีสุภาพ ได้พาเข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยมีผลงานเรื่องแรก ชื่อกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ แสดงกับดาราวัยรุ่นชื่อดังยุคนั้น คือมอสปฏิภาณ แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง โหมด ปราโมด ปิงปองสแกวันยงใจยุทธ และหมอกนัสซิมา ปัจจุบัน เอ วิทิต แลตได้ครองรักกับภรรยาสาว เปิ้ลสิริพร และมีบุตรสาวด้วยกัน1คนชื่อน้องแนสลี่ ที่ตอนนี้โตเป็นสาวน้อยน่ารักน่าเอ็นดู จากนั้นเอก็มีผลงานมากมาย มีละครเล่นคู่กับนัทมีเรีย ต่อมาได้รับบทน้องชายพระเอกชื่อดังอย่างเคหาดดาว และแจ้งเกิดจากบทดังในค่ายค่ะ จนเป็นที่โดดเด่นจนถึงปัจจุบัน ควบคู่ไปกับการเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลและฟุตบอลของสตาร์ทีม และการจัดการแข่งขันกอล์ฟค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ด้วยนะคะ